ครับก็สาเหตุที่ได้มาเป็นเด็กกิจกรรมนะครับคือว่า คือมันเริ่มตั้งแต่อนุบาลเลยครับคือผมชอบทำกิจกรรมมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เล็กๆเลยก็คือเหมือนว่า เหมือนเวลาคุณครูประจำชั้นให้ทำอะไรอะครับให้ไปแข่งปั้นดินน้ำมันให้ไปเป็นเยอร์ให้ไปรำอะไรแบบเนี้ยก็คือทำหมดคือบางอย่างอะทำไม่เป็น <laughs> ด้วยซ้ำไม่รู้จักด้วยซ้ำว่ามันคืออะไรแบบเป็นดรัมเมเยอร์ตอนอนุบาลอะก็คือไม่รู้จักว่ามันคืออะไรแต่เขาบอกว่าใครอยากเป็นมั่งก็ยกมือตั้งแต่เด็กๆแล้วก็คือเหมือนเราเรา born to be เพราะว่าเกิดจะมาจะทำกิจกรรมอะครับคือมันเหมือนมันขาดไม่ได้แบบ เราอยากทำกิจกรรมว่าเราไม่ใช่เด็กเรียนเก่งอะไรขนาดนั้นใช่ครับก็ทำกิจกรรมมาตลอดตลอดจนถึงตอนมัธยมเลยครับทำไมถึงเลือกเป็นเด็กกิจกรรมก็เพราะว่าคือรู้สึกว่าการทำกิจกรรมมันครับมันคือคือบางบางคนที่เขาแบบชอบเรียนแบบนี้เขาอาจจะคิดว่าแบบไร้สาระหรือว่าเหนื่อยแต่สำหรับสำหรับผมอะครับมันคิดว่ามันก็เป็นทางหนึ่งที่เราสามารถผ่อนคลายจากการเรียนได้อะไรด้วยมันทำให้เราได้เพื่อนเยอะขึ้นด้วยว่าเราได้ ปฏิสัมพันธ์กับคนที่เราไม่รู้จักมาก่อนทำให้เรารู้จักคนเยอะมากขึ้นรู้จักคุณครูมากขึ้นแล้วก็มันสนุกด้วยครับโอเคมันอาจจะเหนื่อยแต่ก็มันก็สนุกได้ความรู้อะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับใช่ครับแล้วก็ได้ประสบการณ์ได้ผลงานเสร็จผลด้วยผลดีตั้งเยอะตั้งแยะ
จริงๆอ่ะต้องพูดก่อนว่าแบบสมัยก่อนอ่ะเราเป็นเด็กเรียนนะแต่เหมือนประมาณว่าเราอ่ะไม่ได้เรียนเพราะตัวเองอ่ะเหมือนประมาณว่าเราเรียนเพราะอยากให้แบบว่าพ่อแม่เขาภูมิใจประมาณเนี้ยแต่รู้สึกว่าหลังๆอ่ะเหมือนพ่อแม่เขาเริ่มชินแล้วทีเนี้ยเราก็เลยพยายามหาอะไรใหม่ๆให้เขาแบบภูมิใจกว่าเดิม มันไม่รู้อ่ะกิจกรรมไม่รู้ว่าจะเริ่มจากอะไรนอกจากนอกจากแบบไปดูตามที่เขาทำกันอ่ะเด็กส่วนใหญ่ที่เป็นเด็กกิจกรรมแบบก็เห็นว่ามีแค่เต้นกับเต้นตอนนั้นก็แบบไม่ค่อยรู้หรอกเพราะว่า จริงๆอ่ะเป็นคนที่สนใจแต่การเรียนนะแล้วก็แบบค่อนข้างที่จะชอบอ่านหนังสืออะไรประมาณเนี้ยสุดท้ายแล้วพอเห็นว่าเอ้ยมันทำแล้วมันสนุกอ่ะมันก็เลยกลายเป็นเด็กกิจกรรมขึ้นมาโดยปริยาย เหมือนประมาณว่าแบบ ไปศึกษาแล้วก็ชอบประมาณนี้เลยอะ
อืมครับผมคือที่ผมเลือกที่จะมา ถ่ายภาพ ก็ก็คือเพราะว่าผมไม่ชอบการเรียนก็คือแบบการเรียนของผมมันมันไม่ตอบโจทย์ คือและในโรงเรียนของผมมันแบบ คือต้องมีตัวตนนิดนึงอะที่ถึงเราจะทำไว้ได้ซึ่งตัวตนของผมผมว่ามองว่าเป็นการถ่ายภาพถ้าเกิดถามว่าผมถ่ายภาพเพราะอะไร เหตุผลมันไร้สาระมากครับคือผมถ่ายภาพเพราะผมชอบผู้หญิงครับอันนี้คือการถ่ายภาพของผม จากนั้นมาผมไม่รู้สึกตัวว่า มองมองไปถึงระดับอื่นครับระดับมหาลัยว่าเราควรเป็นอะไรดีเราควรทำอะไรดี เลยนั่งคิดว่าเราเก่งแล้ววะเรียนไม่เก่งเรียนไม่ได้เลยดนตรีก็ไม่โอเคเลย แต่ทำไงงานวิชาการเราไม่มีอะไรดีทุกอย่างเลยจน มานั่งคิดนั่งคิดไปเรามีไอ้นี่อยู่ก็คือกล้องพวกถ่ายรูปพวกนี้ไง เราก็เลยเริ่มไปหาข้อมูลกันไปปรึกษาครูอาจารย์ที่เขาเป็นแบบก็ทดสอบเกี่ยวกับเราอ่ะ แล้วคุยกันไปคุยกันมาปุ๊บ แล้วก็ได้ลองทำ แล้วก็ติดใจแล้วก็ทำมาเรื่อยๆเลย อันนี้ก็เลยแบบ เป็นแบบไอ้นี่เหมือนเป็นผู้กำกับของโรงเรียนแล้วตอนเนี้ย คือรู้สึกอยากที่จะเป็นงานแบบคลิปวิดีโอหรือกิจกรรมอะไรพวกนี้ก็ต้องแบบมาหาอนุชาคนนี้ก่อนอย่างเงี้ยคุยอะไรกันได้ ทำมาของโรงเรียนนี้มาสามปีแล้วแล้วก็มีแข่งนอกโรงเรียนอีก มันก็เริ่มต้นมาจากคำว่าอยากมีตัวตนเนี่ย
ก็จริงๆคือตั้งแต่เด็กเราชอบทำกิจกรรมมาโดยตลอดเลยเพราะว่าเออที่บ้านเขาก็ให้อิสระกับเราเต็มที่เขาไม่ได้ห้ามเรื่องการไปทำกิจกรรมใช่หรือถึงเอาจริงๆถ้าห้ามเราก็ไปเองเพราะว่าก็ยอมรับตรงๆว่าเราก็ติดเพื่อนอ่ะเออก็เป็นวัยรุ่นติดเพื่อนเหมือนกันเออแล้วทีเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเราชอบที่จะได้อยู่ตรงที่มันมีสปอตไลท์แบบว่าคนมองอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือน feel แบบ เขาเรียกว่าไงอะ เหมือนชอบเป็นที่จุดสนใจนิดนึงไหมเออ อยู่อยู่ท่ามกลางผู้คนอะไรเงี้ยเราชอบที่จะได้เห็นแบบว่าทุกคนดูเราโชว์อะไรเงี้ยแล้วเขายิ้มแล้วเขาแบบ ให้คำชมกับเรามาอะไรเงี้ยเออมันเป็นอะไรที่ impact กับใจเรามากๆเลยมันเป็น moment ที่เออสักครั้งในชีวิตแล้วมันเป็นอะไรที่แบบ บางทีอะที่บ้านเขาก็จริงๆที่บ้านเขาก็ไม่ได้ชอบนะที่ว่ามาเป็นเด็กกิจกรรมอะไรมาเนี้ยแต่ว่าเราเราอยากมาเองใช่อืมมันเป็นแบบ นั่นแหละอืม <laughs> อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่ามันสนุกอ่ะเออการทำกิจกรรมมันสนุกมากๆแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเราก็เลยพยายามที่ถ้าสมมติว่าว่างแล้วก็มีกิจกรรมอะไรที่ เราสามารถไปได้เราก็จะพยายามลงให้หมดเลยเพราะรู้สึกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอะมันก็คือประสบการณ์ใช่
อืมในความคิดนะคะเด็กกิจกรรมก็คือคนที่ชอบทำกิจกรรมนอกห้องเรียนมากกว่าที่จะ นั่งเรียนในห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเน้นพวก ไปทำกิจกรรมต่างๆในวันสำคัญหรือว่าช่วงเทศกาลต่างๆของโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นอาจจะเป็นกีฬาสีก็ได้อาจจะมีหน้าที่แบบเป็นเชียร์ลีดเดอร์เป็นดรัมเมเยอร์หรือว่าเป็น เอ่อนักกีฬาอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าจะเป็นส่วนร่วมต่างๆในวันสำคัญก็อย่างเช่นอยู่ตามซุ้ม ซุ้มของโรงเรียนหรือว่า เป็นช่างถ่ายภาพของโรงเรียนอะไรอย่างงี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นประธานนักเรียนเป็นสภานักเรียนอะไรแบบนี้ก็ได้อะค่ะโดยที่จะไม่ค่อยเน้นที่จะ เอ่อ เรียนในห้องเรียนมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ความสนใจกับ กิจกรรม อะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็ สำหรับตัวเราอะคือว่าเด็กกิจกรรมอะจะมีความกล้าที่จะแสดงออกแบบ อ่า กล้าที่จะแสดงความสามารถของตัวเก่าให้คนอื่นหัน อืมแล้วก็มีความเสียสละเวลาส่วนตัวของตัวเก่าอะเพื่อส่วนรวมในการจัดกิจกรรมต่างๆเพราะว่ากิจกรรมของโรงเรียนอะมันก็ต้องมีเวลาในการจัดแบบวันครูอะหยังจะเอี้ยเจ้าแล้วก็ เขาจะมีทักษะในการใช้ชีวิตมากกว่าเด็กเรียนแบบเราที่แบบบางวันก็บ่ค่อยได้ออกไปไหนเพราะว่าอ่านหนังสืออยู่บ้านนอกจากเรียนแล้วก็เรียนพิเศษปิกบ้านก็บ่ค่อยได้หยังอิหยังแล้วอะก็บ่ค่อยมีความกล้าแสดงออกเหมือนเด็กกิจกรรม ประมาณนั้น
จริงๆเนี่ยคำว่าเด็กกิจกรรมก็คือเด็กที่เหมือนกับว่าเวลามีกิจกรรมต่างๆเนี่ยเขาก็จะแบบเข้าร่วมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน ซึ่งส่วนตัวของบาสนะฮะทุกคนบาสก็เรียนสายวิทย์คณิต แต่ มันติดที่ว่าบาสเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบทำกิจกรรมมากๆ โดยเฉพาะแบบการเต้นการร้องเพลงอะไรเงี้ยซึ่งบาสก็คือแบบ จะเข้าร่วมเกือบทุกปีเลย โดยเฉพาะ การเต้นคือแบบเป็นสิ่งที่บาสชอบมากๆเลยนะทุกคนก็ก็ได้มีโอกาสไป เต้นในที่แบบต่างๆมากมายซึ่งแบบเยอะมากๆก็คำว่าเด็กกิจกรรมเนี่ย คือ มันแบบสามารถแบ่งได้หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมด้านกีฬาดนตรีหรือว่าแบบวิชาการอะไรเงี้ยซึ่งบาสก็อยากบอกว่า มา หมดแล้วผ่านมาแบบคือเยอะมากๆเลยนะทุกคนก็คือเอาเป็นว่าเด็กกิจกรรมเนี่ยคือเด็กที่ มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็เป็นเด็กที่แบบต้องการจะแบบมีผลงานเยอะๆนะฮะทุกคน
สำคัญนะทุกวันเนี้ยเราก็ยังติดนิสัยแบบ เก็บเกรดอยู่อะ เราเป็นคนที่แบบว่าเครียดมากเวลาเกรดน้อยกว่าสามจุดห้า เพราะแต่สมัยก่อนอะสมัยก่อนอันนี้คือแบบพูดเลยว่า สี่นะสี่จริงๆอะแล้วคือแบบพอมันมีช่วงหนึ่งอะเราเคยคิดว่าเฮ้ยเราเป็นเด็กกิจกรรมดีเหรอเพราะว่าเกรดมันก็มีส่วนในการเข้ามหาลัย แล้วมหาลัยอย่างที่เราพูดไปมันก็คือทางที่แบบจะเปิดเปิดทางไปสู่สายอาชีพให้เราอะ เราอยากเข้ามหาลัยจริงๆแล้วก็แบบว่ามันต้องใช้เกรดอ่ะมันก็เลยคิดว่ามันยังคงเป็นสิ่งสำคัญอยู่แล้วเราก็แบบขาดไม่ได้
ไม่เคยเจอครับ
เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดเป็นครูอ่ะ ไม่เคยเจอเลยแบบจะไปจะมาแบบความไม่เข้าใจแบบติดติดติดลบนะแบบมองลบในแง่เราในการถ่ายรูปกันทำไมเขาเลือกแค่ว่าเราทำงานเพื่อโรงเรียนเราทำเพื่อโรงเรียน แต่เขาจะเข้าใจผิดเราประมาณว่าแบบ เราทำปุ๊บเขาใช้เรานู่นเรานี่ได้ วางแบบอนุชาเธอไปทำงานนู้นงานนี้ให้ครูหน่อยนะพอทำเสร็จแล้วเราได้อะไร นั่นน่ะครูเขาไม่เข้าใจว่าเราก็เหนื่อยเรามีทีมงานของเราเราต้องรับผิดชอบของงานของเราด้วยคือเขาไม่ค่อยเขาเขา สำหรับเราไม่มีเรื่องด้านลบเกี่ยวกับ ครูในเรื่องนี้นะแต่มีแค่เรื่องการเข้าใจผิด ในการทำงานแต่ส่วนมากก็ไปวีนใส่อธิบายใส่อะไรเรียบร้อยแหละเลยไม่ค่อยมีอะไรมาก
ก็มัน มันก็เป็นธรรมดาเนาะอืมเพราะว่าครูเขาก็จะ มันเรียกได้ว่าเป็นครูบางคนดีกว่าเออครูบางคนเขาก็จะไม่เข้าใจว่าเอ้ยทำไม จะต้องไปทำกิจกรรมแบบมันแล้วมันเสียเวลาเรียนอะไรเงี้ยซึ่งถ้าในความเป็นจริงแล้วอ่ะอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วยเนาะอืมว่าแบบทำกิจกรรมแล้วมันจะเสียเวลาเรียนขนาดนั้นไหมเอออันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบของคนด้วยว่าเออไปทำกิจกรรมแล้วแบบไม่มา เอ่อตามเก็บงานเลยไม่มาตามสอบไม่มาเลยเลยอันเนี้ยก็คือไม่ได้ไม่ดีเออเราจะต้องเรียนได้แล้วก็ทำกิจกรรมได้ด้วยเออแต่มันก็มีนะ moment แบบ feel มาแซะแหละอืม <laughs> ก็แซะหน่อยๆว่าแบบเออทำกิจกรรมได้อะไรอะไรประมาณเนี้ยเออเหมือนอย่างถ้ามีกีฬาสีใช่ไหมมันก็จะมีพวกที่เขาแบบไปทำกิจกรรมแล้วก็มีพวกที่เขาเรียนในห้องครูก็จะครูเขาจะมา feel แบบว่า ไม่เป็นไรนะคะนักเรียนเราก็อยู่ตรงนี้เรียนกันไปแล้วก็ให้เพื่อน ไปอยู่ตรงนู้นไปซึ่ง แบบมันก็เหมือนแบบว่าเออเรียนเอาเหอะเรียนดีกว่าอะไรเงี้ยก็ไม่เห็นดีเลยก็ได้แค่กิจกรรมแค่อันนี้อันเดียวอะไรเงี้ยซึ่งในความเป็นจริงแล้วอ่ะมันได้หลายๆอย่างมากๆเลยไม่ได้แค่ว่าได้แค่รูปไปทำ port เออไม่ได้แค่ว่าได้อยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยซึ่งในความเป็นจริงอ่ะมันมันมีเยอะมากกว่านั้นอ่ะมันได้ทั้งสร้าง connection เป็นประสบการณ์ในชีวิต เป็นอะไรที่เอาจริงๆครั้งหนึ่งหลายๆคนอาจจะไม่กล้าที่จะทำด้วยก็ได้เออในสิ่งที่แบบเราออกไปทำกิจกรรมแบบเนี้ยอืมเออเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะมีสักครั้งหนึ่งในชีวิตเหมือนกันกับเรา ใช่
จริงๆแล้วเด็กกิจกรรมเนี่ยเขาจะมีความ อย่างแรกเลยก็ต้องมีความเสียสละ และก็ความรับผิดชอบที่อาจจะเยอะกว่าในในด้านของสังคมนะครับความรู้สึกครูนะต้องเสียสละเวลาของตัวเองเพื่อมาทำกิจกรรมนะครับอันนี้คือความแตกต่างที่ที่จะเห็นได้ชัดเพราะว่าเด็กกิจกรรมเขาต้องเอาเวลาที่ว่างหรือเวลานอกมามาใช้ในการทำกิจกรรมนะอันนี้คือเด็กที่ทำกิจกรรมไปด้วยและเรียนไปด้วยเรียนไปด้วยนะครับอันนี้คือในมุมมองที่ครูมองนะก็จริงๆแล้วถ้าความแตกต่างในด้านการเรียนถ้าพูดถึงเด็กกิจกรรมเนี่ยคือถ้าเราอยากจะเรียนเรียนด้วยทำกิจกรรมด้วยเนี่ยเด็กกิจกรรมเนี่ยจะต้องมีความรับผิดชอบที่สูง กว่าแล้วก็มีการ ต้องจัดสรรเวลาแบ่งเวลาให้เป็นในการใช้ชีวิต นะครับในการเรียนแล้วก็ทำกิจกรรมไปด้วยซึ่งมันจะทำให้เด็กกิจกรรมมีความหลากหลายในทางด้านความคิดและก็ทางด้านสังคมที่มากกว่าเด็กเรียนเด็กที่เป็นเด็กเรียนอย่างเดียวนะครับแล้วก็เด็กกิจกรรมเนี่ยจะได้จะมีความได้เปรียบในด้านของเรื่องของสังคมในเรื่องของการ ปฏิสัมพันธ์ต่างๆการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมที่มีมุมมองที่กว้างกว่าแล้วก็ยืดหยุ่นกว่าเด็กที่เป็นเด็กเรียนอย่างเดียวเพราะว่าเด็กที่เรียนอย่างเดียวเขาจะไม่ได้ไม่ได้จะไม่ได้สัมผัสในมุมมองของด้านสังคมในการในการสร้างความสัมพันธ์ในระหว่างคนทั่วไปหรือว่าในเพื่อนๆต่างๆหรือว่าในกลุ่มกิจกรรมทำให้เด็กเด็กที่เป็นเด็กเรียนเนี่ยอาจจะมีมุมมองในด้านสังคมที่แคบกว่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเด็กเรียนเด็กเรียนอย่างเดียวจะจะเก่งกว่าเด็กเด็กที่ทำกิจกรรมนะในเรื่องของการเรียนทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการที่เด็กเด็กทำกิจกรรมเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้เสียเรื่องการเรียนนะครับเพราะว่าถ้าเราแบ่งเวลาเป็นเราก็สามารถจัดสรรเวลาในการเรียนได้และการทำกิจกรรมเนี่ยมันก็ทำให้การเรียนดีขึ้นได้ด้วยเช่นถ้าทำกิจกรรมดนตรีเนี่ยสมองก็ได้ฝึกได้ฝึกสมองได้จัดการความคิดต่างๆมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีขึ้นนะครับคนที่เรียนดนตรีเรียนดนตรีไปด้วยแล้วก็ทำกิจกรรมไปด้วยก็ประมาณนี้ครับถ้าเกิดให้ให้บอกความแตกต่างนะ
ถ้าเอาในเรื่องของระดับสังคมมาจับ ทุกวันนี้ mindset ในเรื่องของการจบมหาวิทยาลัยรัฐ mindset ของการดู transcript เรายังไม่สามารถลบตรงนี้ได้อะมันมันเหมือนคล้ายๆความเชื่อคือเราเชื่อว่าเฮ้ยเด็กที่มีเกรดเฉลี่ยเยอะๆจะต้องเก่ง เราเชื่อว่าเด็กที่จบจากสถาบันที่มีชื่อเสียงจะต้องดี ใช่ไม่เถียงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ถ้าเป็นแบบนี้มันเป็นการตัดโอกาสสำหรับสถาบันการศึกษาอื่นๆที่ไม่ได้มีชื่อเสียงถูกไหม ครูก็มองว่าสังคมเนี่ยต้องการคนดีนะ สุดท้ายแล้วนะ ถ้าในระบบงานอะคนเก่ง คนคนที่ขยันดีกว่า คนขยันน่ะก็สามารถเก่งขึ้นมาได้ แต่ถ้าบอกว่าเก่งในเรื่องของการคำนวณเก่งภาษาเก่งวิชาการเก่งนู่นนี่นั่นอ่ะ มันก็เกิดจากการบ่มเพาะของเขา เขาก็ต้องเลือกงานที่เหมาะสมกับเขาอยู่แล้ว แต่พอเข้าไปองค์กรใดๆก็แล้วแต่ สิ่งที่มันอยู่ในความรู้ในตำรา คุณก็จะเอามาใช้ได้แค่ส่วนหนึ่ง สุดท้ายการอยู่กับเพื่อนร่วมงานอย่างสมานฉันท์ อย่างไม่มีความแตกแยก นั่นน่ะคือสิ่งสำคัญ ต่อให้คุณเก่ง แต่คุณไม่สามารถที่จะอยู่แบบไม่มีเพื่อนไม่ได้ บางคนอาจจะเถียง ฉันไม่มีเพื่อนไม่เห็นเป็นไรเลย เออ ฉันก็อยู่ใน ใน ในที่ทำงาน ฉันเก่ง ฉันก็ทำงานได้ เจ้านายก็เรียกใช้ฉัน แต่ถามหน่อย ในใจหรือในจิตลึกๆของเราอะ เราปฏิเสธไม่ได้หรอก ว่าถ้าเกิดว่าทำงานโดยที่เพื่อนร่วมงานไม่โอเคกับเรา มันน่าจะโดดเดี่ยวน่าดูเลย ครูก็เลยมองว่าสังคมต้องการคนดีที่จะต้อง balance ระหว่างความเก่งกับความมีทางวิทางวิชาการได้ แล้วก็จะบอกเลยนะว่าสิ่งที่เรียนมาร้อยแปดพันเก้าอ่ะ มันไม่ได้เอามาใช้ในการทำงานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ก็อาจจะมีที่ตรงบ้าง อย่างครูเนี้ยจบเอกภาษาไทยเนาะ เออ อันเนี้ยได้ใช้จริงๆ แต่เพื่อนหลายๆคนหรือว่าพี่หรือว่าน้องที่เขาจบมา ทุกวันเนี้ยเขาก็ไม่ได้ทำงานตรงสาย ก็ต้องบอกว่าบางครั้งอ่ะ วุฒิการศึกษามันเป็นใบเบิกทาง แล้วก็เป็นโอกาส ก็ไม่อยากให้ทิ้ง อืม ตรง ตรงนี้ยังสำคัญ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เรียนไป แล้วถ้าเกิดมีกิจกรรมที่จะพอเข้าไปร่วมกับเขาได้ก็อยากให้เข้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนาะ คนที่จัดกิจกรรมก็จะต้องดูด้วยว่า เฮ้ย มันสมเหตุสมผลหรือเปล่า เรายังเป็นเพื่อนมนุษย์ เรายังต้องอยู่ด้วยกัน อย่าหวังแค่ว่า เฮ้ย คุณต้องมา คุณต้องเข้าใจ คุณต้องร่วมดิ มันต้องพี่น้องสิ เข้าใจ แต่ถ้าเป็นพี่น้องกันจริงๆ เป็นเพื่อนกันจริงๆอ่ะ จะไม่มีการทำร้ายกันหรอกค่ะ